ส่วนในเรื่องของการตลาดนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านมักจะสอบถามกันมากครับว่า เลี้ยงแล้วขายที่ไหนเลี้ยงแล้ว อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือถ้าถามมาประมาณนี้ครับผมก็จะตอบไปว่า อย่างแรกครับเราต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนนะครับ และหาตลาดในท้องถิ่นของตัวเองก่อนครับ หรือเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีทางรู้ครับว่าท่านไหน มีความเข้าใจในการเลี้ยงอย่างไร มีความตั้งใจแค่ไหน มีเบสิกในการเลี้ยงแค่ไหน มีทักษะในการแก้ปัญหาแค่ไหนครับ เพราะ การทำเกษตรนะครับต้อง มีความอดทนครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่มีความตั้งใจอย่างเดียวครับเราต้องมีความอดทนมีความ ต้องอึดอะครับทำเกษตรนะครับ ถ้าผมเจอคำถามแบบนี้นะครับผมจะตอบแบบผ่านๆครับว่าอย่างแรกเลย ให้วิเคราะห์ตัวเองก่อนแต่ถ้าจะให้พูดเป็นทางการสักหน่อยนะครับก็จะพูด ประมาณนี้ครับ ตลาดไก่เหวินชางนะครับยังมีคนเลี้ยงน้อยอยู่ครับนั่นหมายความว่าตลาดยังเปิดกว้างอยู่เอาที่ในส่วนของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ ในส่วนของผมนั้นจะมีการส่งไก่เหวินชางทุกสัปดาห์แต่ก็จะมีการจองคิวกันครับบางครั้งก็จะต้องจองคิวกันนานประมาณ1เดือน แล้วก็บางครั้งก็จะมีการจองคิวกันนานกันถึง2เดือนได้เลย อันนี้คือในเรื่องของการแบ่งปันสายพันธุ์ให้เพื่อนๆพี่ๆนำไปเลี้ยงต่อนะครับส่วนในเรื่องตลาดเนื้อนะครับผมมียอด ที่ติดค้างกับร้านอาหารอยู่ซึ่งต้องทำให้เขาอยู่นะครับซึ่งทำไม่ทันจริงๆครับอันนี้ผมขอผัดเขาไปคือต้องมานั่งวางแผนกันใหม่เลยทีเดียวครับและยังไม่รวมถึงตลาดเนื้อในด้านของออนไลน์ หรือว่าในเรื่องของสุขภาพจริงๆนะครับว่า มันยังกว้างและไกลแค่ไหนครับเพราะแค่ ที่จะส่งร้านอาหารนี้ผมไม่สามารถส่งให้ได้ตามเป้าตามยอดและทันทั้งร้านที่ขายอาหาร ในราคาที่ แพงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับหรือว่าเป็นร้านที่ได้รางวัลจากมิชลินร้านอาหารคนรุ่นใหม่นะครับที่รักสุขภาพที่เราต้องส่งให้เขาเราก็ทำไม่ทันจริงๆครับในส่วนตรงนี้ แต่ก็มีหลายร้านนะครับที่เป็นร้านของคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจเกษตรกรซึ่งต้องการทำงาน และสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยให้เขามีการเติบโตขึ้นถ้าจะพูดถึงร้านทั่วไปที่ขาย ที่พูดถึงไก่เหวินชางนะครับหรือว่าข้าวมันไก่เหวินชางส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ไก่เหวินชางจริงๆนะครับซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านตีตลาดตรงนี้ มีหลายท่านเขาสนใจมากครับที่ต้องการไก่เหวินชางจริงๆนั้นไปทำข้าวมันไก่เหวินชางครับ นี่ยังไม่รวมถึงร้านในกรุงเทพชื่อดังไหหนำหนังนะครับที่ โอ้โห ดังมากครับ ซึ่งผมยังไม่เคยไปทาน ผมก็อยากไปทาน ถ้ามีโอกาสได้แวะไปกรุงเทพ ผมคงต้องไปจองคิวทาน ข้าวมันไก่ที่ร้านไหหนำหนังเลยล่ะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับก็ต้องมีการจองคิว แล้วก็ข้าวมันไก่ก็ ไม่ใช่ราคาหลักร้อยนะครับ นั่นหมายความว่า ตลาดเปิดกว้างมากๆครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรนะครับ ให้เราลองวิเคราะห์ ศักยภาพของตัวไก่นะครับเปรียบเทียบหรือเพื่อนๆสามารถกลับย้อนไปดูได้ในตอนที่ 4 ครับ ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบศักยภาพของแต่ละสายพันธุ์ก่อนตัดสินใจเลี้ยงได้ครับ ให้เพื่อนๆหาข้อมูลมาเปรียบเทียบเยอะๆก่อนตัดสินใจครับ ซึ่งจะมีเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นกับดักทางความคิดนะครับ เพื่อนๆมักจะไม่เข้าใจกันเรื่องสายพันธุ์แท้กับ สายพันธุ์ลูกผสมไฮบริดนะครับ ว่ามันมีคุณค่าต่างกันและราคาต่างกันแบบไหนนะครับ และผู้คนส่วนใหญ่ชอบอะไรที่ราคาถูกไว้ก่อนครับ ซึ่งจะทำให้ เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรติดกับดักทางความคิดครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเมล็ดพันธุ์นะครับ ลูกผสมหรือว่าไก่ที่เป็นลูกผสมจะราคาถูกกว่าสายพันธุ์แท้ครับ เมื่อเพื่อนๆพี่ๆเลือกลูกผสมหรือว่าไก่ไฮบริดนะครับ ซึ่งราคาถูกจริงครับ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะไปติด อยู่ที่วงจรการขายไก่ไข่ใบละไม่เกิน 5 บาทครับ และที่สำคัญครับ 1. ไม่สามารถ ขายไข่เชื้อได้นะครับ 2. ไม่สามารถขายลูกไก่ได้ 3. ไม่สามารถขายไก่ที่โตมาหน่อยได้ รุ่น 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ซึ่งมีราคาดีกว่า การขายไก่ไข่ใบละ 5 บาทนะครับ แล้วเวลาเพื่อนๆพี่ๆเลี้ยงไก่ไฮบริดเนี่ย ไม่สามารถทำให้ไก่เนี่ยมันเลี้ยงตัวมันเองได้นะครับ จะต้องรอให้มันไข่ก่อนแล้วไปขายไข่ใบละ 5 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงสายพันธุ์แท้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆสามารถขายได้ตั้งแต่ไข่นะครับ ไข่เชื้อนะครับ ให้เพื่อนๆเกษตรกรนำไปฟักเองเนี่ย แค่ ไก่สายพันธุ์แท้ทั่วไปเนี่ยก็ขายได้อยู่ใบละ 15 บาท 20 บาทแล้วโรดไอแลนด์นะฮะหรือว่าไก่ไข่โรดไอแลนด์หรือว่าไก่ไข่เล็กฮอนอะไรเงี้ยไก่ไข่สายพันธุ์แท้เนี่ยก็จะขายได้ราคาดี ถ้าเราอยากจะทำไฮบริดจริงๆ หรือลูกผสมจริงๆนะครับ ชอบไก่ชอบมาผสมกันเราก็สามารถทำเองได้ถ้าเราเลี้ยงสายพันธุ์แท้นะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ย จะเป็นการยากมากครับ ที่จะทำให้ ไก่เนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรต้องควักกระเป๋านะครับ คือไก่สายพันธุ์แท้เนี่ยเราสามารถขายได้ทุก step แต่จะมีราคาสูงกว่า ไก่ลูกผสมหรือว่าไก่ไฮบริดแน่นอนครับ ไก่ไฮบริดนั้น มีอยู่ ปลายทางอย่างเดียวครับที่จะขายไข่ใบละไม่เกิน5บาทเท่านั้นครับซึ่งทำให้เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรไม่สามารถต่อยอดได้เพราะฉะนั้นการเลี้ยงสายพันธุ์แท้ครับก็จะเป็นแนวทางของ เกษตรแบบยั่งยืนนะครับคือ sustainable นะครับซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกในตอนนี้นะครับ และทำให้เราสามารถพัฒนาสร้างสายพันธุ์ขึ้นมาได้เองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเชื่อไหมครับคนที่เลี้ยงสายพันธุ์แท้นะครับต่อให้อาหารไก่ไข่นะครับ กิโลละ20บาทเขายังไม่กลัวเลยครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าในกลุ่มหลายกลุ่มมากครับ คนที่เลี้ยงไก่ไฮบริด จะโวยวายกันมากครับว่าโอ้ยอาหารแพง เลี้ยงแล้วไม่คุ้มหรอกนั่นแหละครับอันนี้คือปัญหาคือกับดักทางความคิดที่เราไปอยู่ในวงจรตลาด ไข่ใบละ5บาท เพราะไก่ไฮบริดพวกนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะถูก ผลิตโดยโรงงานใหญ่หรือว่าบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเขาต้องการให้เราซื้อ เขาทุกๆปีหรือว่าทุก2ปีนะครับซื้อเขาตลอดโดยไม่สามารถผลิตเองได้นะครับก็จะมีคอนเซปต์แนวทางเหมือน เมล็ดพันธุ์นะครับที่เขาต้องการให้เราซื้อเขาตลอด โดยที่เราไม่สามารถสร้างเมล็ดพันธุ์เองได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการจดสิทธิบัตรนั่นนี่นะครับซึ่ง จริงๆแล้ว เมล็ดพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นมรดก ของมวลมนุษยชาติครับ ส่วนในอีกด้านหนึ่งคือตลาดของ เพื่อนๆคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ที่ในประเทศหรือว่าคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งถือว่ามีความต้องการสูงเป็นอย่างมากครับคนจีนส่วนใหญ่ครับไม่มีใครไม่รู้จักไก่เหวินชางนะครับหรือว่า hainanesechicken ซึ่ง คนจีนแทบทุกคนครับรู้จัก ไก่สายพันธุ์นี้ครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็นคนไหหลำอยู่ที่กรุงเทพนะครับเขาทำไก่สายพันธุ์นี้ จำหน่ายมานานแล้วนะครับขายยังไงก็ไม่พอครับ